ยืน สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยคือเก่าเนาะค่ะแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์ มื้อนี้แม่ต้อยก็จะพามาเบิ่งอีกค่ะว่าแม่ต้อยเฮ็ดอิหยังอีกเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ว่าเฮ็ดกับข้าวให้ทีมงานกินแล้วเนาะค่ะบัดแม่ต้อยจะมาเฮ็ดหยังมาเบิ่งค่ะ จ้า ลูกชายหล่าข่อยพี่น้อง มานั่งเฝ้า คุณชายหิวสวัสดีครับนั่งลงนั่งลงนั่งลงให้ทีนั่งลงเดี๋ยวจะให้กินนั่งลง สวัสดีครับบัวย ค่ะอาหาร เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ค้นก่อน อาหารน้องหิวเนาะค่ะ เออหูอยู่ มาป้าให้ค้นทักก่อน มานั่งถ่ากินพี่น้อง ได้เวลาเกี่ยอาหารเพิ่นแล้วเพิ่นก็จะมานั่งเฝ้าเนาะค่ะ เมื่อวานนี่ก็ไปนั่งเฝ้าอยู่ครัว แม่ต้อยก็มา เฮ็ดอาหารเม็ดให้เพิ่น กับผสมกับอาหารกระป๋องคือเก่าล่ะค่ะนี่ค่ะผสมกับอาหารกระป๋องเพิ่นจะกินดีกว่ากัน อันนี้จะเป็นของ น้องเต้ เดี๋ยวอย่าฟ้าวลูกอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอยู่พุ่นออกไปถ่าซะก่อน อันนี้จะเป็นของน้องหิว ของน้องเต้แล้วก็ของน้องหิว แล้วก็ต้นนี้จะเป็นของสมคิดเนาะค่ะพี่น้องก็จะใส่อาหารกระป๋องให้เพิ่นจักน้อยๆกับ นี่ค่ะเพราะว่าเพิ่นจะกินก้างกินหยังเนาะค่ะสมคิด กินข้าว กินข้าวผสมอาหารสมคิดนั่นจะกินแบบบ้านๆเนาะค่ะ โอ้ยบักพริกตาบักพริกออกก่อน ค่ะจะเป็นน้ำต้มปลาป่น น้ำต้มปลาป่นแม่ต้อยก็จะเอาอาหารกระป๋องผสมลงให้เพิ่นนำเนาะค่ะสมคิดกับก้างปลาเพราะว่าสมคิดเป็นหมาบ้านสมคิดจะกินแนวนี้ค่ะเพิ่นจะบ่ค่อยกินอาหารจังซี่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่งลง มานี่มาพี่ นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงอ่ะขอมือก่อนขอมือ <laughs> ขอมือก่อนขอมืออีกข้างนึง เออให้กินอยู่ขอมือก่อน <laughs> ขอมือก่อนมาขอมือขอมือโอ้ยบ่ไหวแล้วพี่น้องหิวแห้ง อันนี้อ่ะอันนี้ของไอ้เต้ พี่เหี่ยวเหี่ยวพี่ของเหี่ยวพี่เหี่ยวพี่พี่พี่ของเหี่ยว อืม อ่า กินคนละ กะละมัง เพราะว่าเก้าอี้เพิ่นอยู่ในบ้านเนาะค่ะ เก้าอี้เพิ่นอยู่ในบ้านนี่สมคิดต้องเอาขังไว้ในบ้านค่ะเพราะว่าเพิ่นกัดกันกับ น้องเต้ โอ้กัดกันกับน้องหิวเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ต้อยจะพาไปให้ สมคิด หยุดเดี๋ยวออกมาหยุดหยุด เผลอบ่ได้อันนี้ของตัว ค่ะ ของสมคิดก็จะกินอยู่ในบ้านค่ะออกมากินน้ำหมูบ่ได้เพิ่นกัดหมู <laughs> แม่ต้อยต้องระวัง ต้องเฮ็ดแนวนี้ค่ะ เพราะว่า ให้เขามาอยู่ในบ้านเนาะค่ะให้เขามาอยู่ในบ้านของน้องหิวน้องเต้ เพราะว่าเพิ่นก็จะได้แล่นไข่ก็ผูกเพิ่นไว้อยู่ทางนอกแม่ต้อยก็จะผูกเพิ่นไว้เนาะค่ะเพราะว่ากัดกันนี่ลีพี่น้องเอ้ย แม่ต้อยจักสิว่าจังใด ค่ะก็จะให้เพิ่นจังสิให้เพิ่นอยู่ในบ้านเนาะค่ะสมคิด อยู่ในบ้านกะละมังน้ำแม่ต้อยก็เอาไว้ให้แล้วเรียบร้อยน้ำกินน้ำหยังเวลานั้นก็เขาไปนอนอยู่ในบ้านพุ่นเด้เพิ่นสมคิดนะ เขาไปนอนอยู่ในบ้านแทนนายเต้นายเต้ข่อยบ่ได้ไปนอนในบ้านเลย เต้ข่อยหอยบ่ได้ไปนอนในบ้านนะคะ ก็จะ กินอยู่คนละหม่องจังซี่ล่ะค่ะ ได้เวลาเกี่ยอาหารลูกๆแล้วแม่ต้อยก็จะมาเกี่ยอาหารลูกๆนะคะ นั่นไปใส่น่ะมากินให้มันเยี่ยมเลย ไปกินมันเยี่ยมอย่ามาเสียงตาหน่อยใส่ <laughs> ไปไปกินไปกินไป ไปกินแล้วไปกินมันเยี่ยมไปล่ะไปมามามาเตะมาไปกินมันเยี่ยมมา กินมันเยี่ยมมังล่ะโอ้ย อ่ะกิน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  กินให้มันเยี่ยมเด้อ บ่ได้เอาเก้าอี้ออกมาให้เพิ่นค่ะพี่น้อง กินอยู่คนละหม่องละแก่ ส่วนสมคิดก็จะกินอยู่ในบ้านเนาะค่ะ เพราะว่าให้เพิ่นออกมาหาน้องบ่ได้เพิ่นกัดกันกับน้อง ก็จะต้องปล่อยสองตัวนี้ไว้ข้างนอก ให้สมคิดอยู่ในบ้านดีกว่าเพราะว่า ถ้าจะให้น้องหิวเขาไปอยู่ในบ้าน ก็บ่ได้อีกพี่น้องเพิ่นห้องเพิ่นโห่ เฮา ไปกินให้มันอิ่มเลยอย่ามาหาแม่เบ้อโอ้ยนางลงก็บ่ได้ไปไปไปกินให้มันอิ่ม เอ้ยอ้วนตู้อ้วนตุ้ย อ้วนคักอ้วนแน่บักลากินแซ่บไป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 กิน ไปกิน เออไปไปอย่ามาหาแม่พุ่นพุ่นไปเบิ่งไปเบิ่งน้องกินพุ่นได้ละ หมดละพี่น้อง ของนายเตหมดละ เป็นไดลูกพี่แซ่บบ่ เดี๋ยวมือรุ่นแม่ต้อยจังจะไปเอาโต๊ะ ออกมาให้ โต๊ะอยู่ทางในบ้าน เนาะคือสิแซ่บข้างนอกกินอาหารเม็ดเนาะ เอาไฟทั้งพุ่นกะ เอาไว้จงไว้ให้แม่ต้อยล้างเด้อถ้วยนั่นโกโลกโกโลกอยู่พี่น้อง <laughs> สมคิด <laughs> อ่ะเพิ่นแซ่บเพิ่นนัวหลาย เอาไอ้เต้บ่อิ่มบัดนี้มากินน้ำน้องอีกบ่ อืม มันแซ่บหลายเนาะยำขมๆอยู่ มามากินได้แล้ว กะละมังน้ำแม่ต้อยกันบ่ทันได้อัน เอามาไว้ให้ โทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องจักหกแหน่จักหน่อยค่ะ อยู่ในหันละน้ำกินเธอก็มีอยู่ สมคิดออกมาบ่ได้สมคิดออกมาแล้วสมคิดกัดหมู เต้ไปใส่ละเต้ เต้เต้เต้ อ่ะพี่ลามาพี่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 เด้อหิวมาพี่หิว อ่ะอ่ะ อ่ะกินซะก่อนเดี๋ยวแม่ต้อยจะไปเอากระมังมาให้กระมังใหญ่บ่เดี๋ยวเอามา แน่ เจียน นายเต้ไปใส่บุบัน เพื่อข้าวเดี๋ยวไปซ้ำ กินลากิน กินบ่หมดซ้ำบ่เต้เต้เต้มาลามา อะไร ไปไปกินน้ำไปผมไปกินน้ำน้ำนองเด้อไป บอกให้ไปกินน้ำก็ไปกินหมาเอ้ย หมาเตะ อ้าว <laughs> ญาติกันซะก่อน เดี๋ยวแม่ต้อยยังยุ่งยากอยู่ว่าเดี๋ยวเอากระมังน้ำใหญ่ๆมาให้ มื้อนี้ กินหันน่ะไปซะก่อน แล้วจากพาลาเฮ็ดอาหารให้ทีมงานแล้วแล้วได้เอาตีนลงจมที่เรา เว้ยจะเป็นเจ้าน้อหิว <laughs> กินแล้วพอเอาตีนลงจุ่มอ่ะ หยอกกันได้บันจะเฝ้าหยอกกันกินอาหารแล้วใหม่ๆยังว่าหยอกกัน หลังจากที่เฮ็ดอาหารให้ทีมงานแล้ว เนาะค่ะแม่ต้อยก็จะมา ให้อาหารน้องๆต่อ อาหารน้องๆต่อบัดแม่ต้อยก็จะไปเฮ็ดภารกิจอีกอย่างใหม่เนาะค่ะบัดก็จะไปซักผ้าเนาะค่ะเพราะว่าผ้าแม่ต้อยบ่ได้ซัก จะไปปั่นผ้าอีกเป็นงานชิ้นต่อไปเนาะค่ะ ก็แม่ต้อยก็จะเฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะเรื่อยๆไปตามปกติของแม่ต้อยเนาะค่ะ เอาหยอกกันให้เบิ่งจักคราวแหน่กินอาหารอิ่มแล้วหยอกกันบัดนี้ เนี่ย เอาหยอกกันลงไป หยอกกันลงไปเจ้าอยู่ในหันล่ะเจ้าบ่ต้องออกมา กัตตาลิโตนอยู่ดอกค่ะเพราะว่าเพิ่นออกมาบ่ได้ดอกคันออกมาก็มากัดน้อง ก็ต้องให้เพิ่นอยู่จั่งซั้นล่ะซะก่อน ออกมาละกัดกันแท้ ปล่อยบ่ได้เสียหาย เพิ่นบ่คือไอ้เต้กับไอ้นี่ไอ้เต้เพิ่นบ่กัดน้อง เพิ่นจะหยอกน้อง บัดนี้คันปล่อยสมคิดออกมาก็สิมากัดกันกัดกันแล้วก็สิแล่นเข้าไปในบ้าน สมคิดก็ได้ โอ้ย ลงกระโดด อ้าวโอ้ย เต้ เบิ้ง โอเค ห้านี่ จีเด้อ ว่าเอาถ้วยโฟมมาเล่น <laughs> มา โอ้ย นั่นเบิ่งติล่ะ เต้ก็ดื้อไว้เพราะเต้บัดนี้กัดถ้วยโฟมเล่นมันเอามาเอามานี่เบิ่งอย่าไปใกล้ห้าวผ่านี้ เอาไป เต้ เบิ่ง เอา เอาโดดลงไป โอ้ย หมาเต้เอ้ย หมาเต้เอ้ยหมาเต้หมาเต้กับหมาหิว หยอกกันเอา ก็จะเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้องอ้าวตาย โอ้จะว่าบ่บัดนี้ จะว่าบ่ล้มปางงางบ่เฮ็ดตาอ้ายหลายเจ้าของล้มบ่บัดนี้ หืม อันใดล่ะนายหิว ใดล่ะนายหิวเจ้า ล้มปางงางบ่ ล้มปางงางอ้าว โอ้ยขนาดอยู่ทางในพุ่นก็ยังสิมากัดเขาอยู่ เขาหยอกกัน เขาบ่ได้กัดกัน ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ แม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนเนาะค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ ว่าแม่ต้อยสิเฮ็ดหยังให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งอีกอะขอบคุณหลายๆค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยแล้วก็สิบ่ข้ามโฆษณาแม่ต้อยเนาะค่ะ ที่เบิ่งคลิปจนจบ เป็นกำลังแรงใจให้แม่ต้อยเนาะค่ะ แม่ต้อยก็จะลาไปพร้อมด้วยน้องหิวน้องเต้และบัดค่ะ น้องหิวน้องเต้พ้อกันใหม่เนาะค่ะ กับแม่ต้อยกับน้องหิวน้องเต้ใหม่ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันค่ะ สวัสดีค่ะ น้องหิว น้องเต้เพิ่นน่ะเบิ่งเพิ่นเล่นน้ำพี่น้อง